ผม mixrr
เหี้ยอะไรกันเนี่ย
และนี่คือ mixrr Today กับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันว่าจะเกิดขึ้น นั่นไง ยังไม่ทันเลยพ่อเรียกซะแล้ว
ลุงจอดตรงนี้ไม่ได้นะรถมันติด
คุณตำรวจผมรอผู้โดยสารอยู่ครับ ผู้โดยสารอะไรมันมีแต่รถ ขอแวะจอดสักหน่อยเหมือนจะทำเงินตก5
มีรถจอดด้วยเหรอ
บาท นั่นมันกลางถนนนะครับ เอ๊ยยังไงดี
ไปไหมเนี่ย
เราออกขวาดีกว่า
ไป
เพราะถ้าจะไม่ติด
อ่า
อ้าว
หักนะ
เอาติดอยู่ดี
เที่ยว
นี่ตีวงยากเหลือเกิน
สายฟ้า
ธรรมดาครับรถมอเตอร์ไซค์ก็ต้องซิกแซกกันบ้าง
ไปเลย
อ้าวไปเลย
เฮ้ย
สำหรับรถที่เปิดไฟเลี้ยว ไปเลยไปเลย นี่นะครับผมไม่ได้มีอคติกับรถที่ปาดอย่างเดียวนะ
ไปก็ติดอยู่ดีเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ตกใจหมดเลย
การที่คุณจะทำความเร็วในเขตชุมชนแบบนี้นะครับ
หายแล้ว
ค่อนข้างที่จะอันตรายมากเลย
เฮ้ยเหมือนตอนแรก
ผมเองก็ไม่แนะนำหรอกแต่ผมก็ยังทำอยู่ เพราะคุณก็อาจจะได้เจอกับ
แวบ
อะไรแบบนี้ครับ
ชวบค่อยๆไป อุ๊ยอะไรวูบวาบด้านหลัง
ดูพี่แกทำแค่นี้แหละ
ไม่รู้ไม่ชี้กูไปต่อ
ชิวเกิน
ดูพี่แกทำเนี่ย ไฟเลี้ยวไม่เปิดเลย
นานๆทีผมก็จะใจดีสักครั้งหนึ่ง อ่ะไปซะ
ไปเนี่ย
แต่ก็จะให้แค่คันเดียวนะครับ ถ้าให้หมดแถวเลยก็คงจะไม่ต้องไปไหนกันเลยทีเดียว นี่ก็คือความรู้สึกของผมที่ได้เจอชายคนหนึ่งบนท้องถนน
รถ ตำรวจอย่า ตำรวจอย่ากักดิ <laughs> อย่ากักครับโอ้โห เอาเว้ย
มาดูความห้าวในเช้านี้ของผมกันบ้างครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ตรงนี้ต้องเสียบแล้ว เสียบเท่านั้น ลุงครับอะไรของลุงครับเนี่ย ขอซัดหน่อยอ่ะ โอ้ยท้ายบัตร <laughs> ไอ้เหี้ยรถ200,000ไม่ซื้อเบอร์คาร์ดไอ้ <laughs> อันแน่แอคคอร์ดกูนี่ของจริงเลยว่ะ อยู่ไว้นะเลนนั้นนะ ตำรวจจะข้ามถนนเลย โอ้ต้องข้ามเลย
สำหรับแยกนี้
ไม่สนใจข้าม
ปกติ ผมมักจะฝ่านะครับ <laughs> แต่วันนี้อยากจะลองเป็นคนดีดูบ้างนะฮะก็เลยรอติดไฟแดงนะฮะ
นี่มันคืออะไรกันเนี่ยสาเลื่อน อะไรเขียวปะเนี่ย
เอาละไฟเขียวแล้วไปกันเลย อ้าว มาไงครับเนี่ย
<laughs> ไอ้เหี้ย กูก็รอจนไฟเขียวนะเนี่ยกูอุตส่าห์เป็นคนดีนะมึงมาฝ่าใส่หน้ากูเฉยเลย
มาปิดท้ายกันด้วยคลิปนี้ครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบ mixrr Today ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ
ไอ้ตัวนี้ไม่
สำหรับผมและพี่มาดุในคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดี
แม่นอกจากจำไม่ได้แล้วเดินหนีด้วย จบคลิปเลย